กว่าจะเสร็จสิ้นการพิจารณาครับ ศาลครับ
อันนี้ผ่านตามูตามิไง
ผมขอเบิกตัวเด็กชายชินกฤษเป็นพยานในคดีนี้คู่กับเด็กหญิง
อุมิโซโนดะ อันนี้อารุณีนาธิวาสเกิดเมื่อวันที่15 มีนาคม สวัสดีค่ะ ฉันชื่อมินตี้เสียงพานัชยาสะสม มิมี่กับปาเปาอันนี้ทาทานิวิภาราสิงอาจซิงกี้เดอะทวิสวันเดอร์แลนด์อาเจียกับอาซานี่สุชาดีนี่สาวนีไง คือสบายดีหรือเปล่าเด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจอันนี้เด็กผู้หญิงไปแล้ว เด็กผู้หญิงเป็นเด็กมีไม่มินเด็กผู้ชายเป็นเด็กมีผู้ชายอันนี้เด็กผู้หญิงไปแล้ว
ช่วยจากอะไรคะ
ช่วยจากคุณป้าใจดำคนนั้นไงครับ
เสียงมินตี้ร้องเพลงวันเกิดนัทยาสะสม
แล้ววันที่หวาเคยบอกอะไรชินกฤษอีกบ้างเกี่ยวกับคุณป้า
12 มีนาคม อันนี้หยดนภัสวาวัชรีวนาอยุธยา
ว่ากลัวคุณป้าดำเป็นที่ตาย
นี่ BM นี่เวฟ
คิดว่าอยากอยู่กับน้าหัดครับ
17 กุมภาพันธ์วันเกิดกีวีอันนี้หญิงขวัญคาฟิบัสได้ไหมได้ไหมมึงตียังอีวะ
แล้ววันที่หวาเคยบอกอะไรชินกฤษหรือเปล่านอกจากชินกฤษ
ไม่มีครับ ที่คุณป้าคุยกับ
กีวีพาเปบีชุติกาบาแดนเนี่ยขวัญคาฟิบัสได้ไหมได้ไหมมึงตียายวะ คือ
กลัว
ออสแลงไซเด็กๆจะสาวว่าน้ำมาเป็นสายยางรู้สึกเท่เจนี่กับเชอแตมรู้สึกสวยเหมือนกับแม่มดชีวซินมินตี้รู้สึกเท่เป็นป้าชีวซิน
ที่ชินกฤษพูดคุณป้าจริกรพูดกับหนูอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
มาแล้วจ้าลิตเติ้ลฟ็อกซ์ มินตี้แอบกดเล่นเหมือนลูซี่เดอะบอสลูซี่วันเพลนแต่ยิงกี้ไปแล้วเหมือนหมอย่า อันนี้รัตดาสุภราจันทร์เกิดเมื่อวันที่3 มีนาคม คุณแม่เป็นนุชโมย่า อันนี้ ป้าป๋าแพนด้านี่เด่นนักกินสาวร้องไห้อันนี้ก๊อฟอยู่หมู่10นี่สุรพรใจรัก21 กรกฎาคม มิตตี้พูดถึงแม่เป็นมุโมย่า แม่พักเป็นพึ่งเสียภาระนาเกิดเมื่อวันที่อะไร25 พฤศจิกายน เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงข้าพเจ้าที่เป็น เด็กผู้ชายไปส่งเด็กผู้หญิงเสียใจนี่เด็กคนนี้มันมีอยู่หมู่10ไปแล้ว มินตี้แอบพูดถึงเฮโลเคียงก็ไมเคิลร้องเพลงยินดีต้อนรับทุกท่านคณะสังวัยใส่ชุดกระโปรงฟูสีม่วงอันนี้คุณโมย่าที่เฮโลเคียงก็ไมเคิลทำแบบนี้นิสัยส้มทะเลทะเลทะเล ตีให้หนูนะทำอะไรไม่ต้องอย่างนั้นเลยอยู่หมู่10ไอ้นี่ไอ้ลูกกำลังสมนาไม่นี่จะยิงกี้มาแล้วหมอย่า มินนี่ฮะ ฮะ อันนี้นี่ แม่มากับป้าปานี่ฮะให้โบลิ่งหมู่10มาแล้วเดี๋ยวนะคุยกัน เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงข้าพเจ้าที่เป็นที่ติ่งหัวกับกายาไลไปแล้ว มันน่าไปแล้วพวกน้าก็ยังหมู่10เพราะมีเวทีตาพระเป็นขวัญกำมลขวัญพรรษา27 มิถุนายนพานุวัฒน์แม็กซ์พระเป็นเก๋พิรวิพฤกษศรี3 พฤษภาคมแม่มาศิวซินกับป้าป้าศิวซิน นี่สอนชัยนี่พี่เนย ทอมสอนชัยแองเจล่าพี่เนย โดนแอบถ่ายพี่พลอยละก่อนน่าเศร้าร้องไห้ ดูสิพี่พลอยเขาร้องไห้ละอันนี้มันน่าเหมือนไม่ได้คุณนักการยี่หมู่10คุณแม่พามักไปขึ้นรถ วันนี้ไปโรงเรียน อันนี้ไอ้บอไง อันนี้เหมือนแม่มอฉีวาซินกับป้าป้าฉีวาซิน อันนี้นะคะนี่ชุติการคุณซ้ำมาแล้ว เอาอีกเอาอีกนี่เอาอีก I conquest Tada was longest slide ever เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงข้าพเจ้าที่เป็นเอกับโบนิ่งและสไลเดอร์น้ำ เห็นไหมอันนี้นะคะนี่ชุติการคุณซ้ำเหมือนสแกนที่บานี่
คนอย่างคุณเนี่ยอย่าว่าแต่เป็นผู้ปกครองเลย เป็นคนเนี่ย
เอมมี่เป็นวรการ อันนี้ก็แล้ววันที่17 เมษายน สีขาวอ้า อันนี้บพชกรแก้วรัตนากรเกิดเมื่อวันที่ 10 กุมภาพันธ์ อันนี้น้องวรพัฒน์จ๋าอันนี้น้องวรพัฒน์เหมือนสแกรี่บานี่ ทอมสอนชัยแองเจล่าพี่เนย มิมี่กับป้าป้า จากตรงนี้ที่หัวใจ วันนี้วันเกิดกรานิต เค อันนี้มันพี่ผมกนกกาวันจันทร์อีกเลย 11 กุมภาพันธ์วันเกิดเรดรูบี้ อันนี้มันเป็นวิภาระสิงอาจ อันนี้แป้งกรรัตวงเวสวัสดิ์ มินตี้พ่อนาเมสเซนเจอร์ มินตี้จะเอา ป๊าป๊าเพนด้าดีเด่น ที่รักเพลงสำหรับเด็กทั้งภาษาไทยทั้งภาษาอังกฤษแสนสนุกสุดหาสะอัจฉริยะของหนูน้อย เพลงประเทศเกาหลีโคตรงานโคตรร้องโคตรเก๋สำหรับเพื่อนๆโรงเรียนบ้านพัฒนาสุดๆน่ารักสุดๆวันเกิดคณะเป็นพัทรพลไง อันนี้เป็นทินิแก้วรัตนากร และก็กิติภาบุญด้วเป็นต้นน้ำ อันนี้โตโต้ไง อันนี้เบิร์ดพชากรเหมือนกันกว่าคณะเป็นพัทรพลไง มิมี่เป็นวิภารัตน์ปาปาทาทาซาจ๋า เด็กผู้หญิงกับเด็กผู้ชายอันนี้มันที่ติ่งกับกัญญารัตน์นี่ เหมือนสแกรี่บานี่ นี่เวียนี่ที่อะไรยังไง เพลงสำหรับเด็กวันเกิดกรานิตกนกกาห้วยทรายไง นี่พี่ผอม อันนี้ไอ้ปลาย กนกกาพระเป็นศาสนิติกิรดี เรื่องราวของแม่มดชีวซินกับปันปันชีวซิน แต่กับแม่มดกับปันปัน อันนี้ทั้งทางที่ชุติการคุณซ้ำเหมือนสแกรี่บานี่นี่สอนชานี่ที่นอยไง อ่ะวิดีโอเด็กผู้ชายไปสอนเด็กผู้หญิงเสียใจนี่วุฒิกัญญาลักษณ์ไง อันนี้เราก็ เหมือนนวิดาผู้นักกอยผาแดงหมู่10เวทิตาขวัญกมล แม็ก เก๋พิมรวี มิติจะอาวุธพาเป็นอรุณีนันทิวาสสามพาเป็นอธิตยาบุรณนัท ดูอัดถ่าย ก๊อปชิดชนะเหมือนฮูโทโมย่าถูก ปุกกี้เตียพนาวันมิติจะเอาธรรมมาพาเป็นสีอาภารณะ เฮาโมย่าวิหดาสิ อารุณีนันทิวาสมิติที่ชนกพรหมจุฑาอาทิตยาบุรณัท
ทำไมเงียบ
ธรรมมะพาเป็นอัค
ตอบคุณป้ามาสิคะ
นาพันประทีปศักมิตาไทยจำนง
ว่าหนูอยากอยู่กับใครมากกว่า พูดเลย
มาโสระคณะพระเป็นเมธินีแก้วรัตนกรธนาธรเป็นไอ้ก้อนอยู่หมู่10มาแล้วจ้า ธรรมมะพระเป็นชิดชนกแย้มมาทำแบบนี้เหมือนผู้รู้ยามาแล้วทำสอนใจแอนเจลาพี่เนยร้องอีกรอบทำสอนใจแอนเจลาพี่เนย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 
หรือว่าหนูอยากจะอยู่กับ
มาแล้วมาแล้วมาแล้วนี่สอนใจพี่เนยไง ถอยแอนเจลา you get me ถอยแอนเจลา you get me ข้าพเจ้าที่ไปสอนชายกับพี่เนย ทำรักแอนเจล่ามากๆ ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงขอให้ความรักของทอยแอนเจล่า
หนูไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น
นี่สอนชานี่พี่เนยไง
ต้องการ ป้ารับรองจะไม่มีใครทำอันตรายหนูได้
Thank you นี่สอนชานี่พี่เนย ทอมรักแอนเจล่ามากๆข้าพเจ้าที่ไปก็อิงกับพี่เนย
ที่คนในบ้านพูดหรอกครับ
มีมี่กับป้าปามีทั้งท่านี่วิภาระสิงอาจ
ว่า
อันนี้พอนะไง มิตตี้ดูแล้วร้องไห้หนักมาก อ่านวิดีโออยู่ที่โรงเรียนบ้าปันพัม ดูสิวลพักเขาร้องไห้เลยล่ะ อันมันอาทิตย์ยา26 มกราคมเหมือนแม่มาชีวสินกับป้ามาชีวสินอันนี้ค่ะช่วยการซับมันสแกนบานี่ ลูอาแบบสุกิจสัจจ๋าใจฮะโซ่ก็ที่ท่านน่าหน้ามันท่านโชคไง ใจแอนร้องเพลงไม่น่ารักหน้าตาเหมือนบีเอ็มเปียมเล่นสักเอ็ดธนโชคหวยก็ ใจแอนไม่น่ารักเลยใจแอนร้องเพลงทำแบบนี้เหมือนกับเป็นบีเอ็มเล่นสักเอ็ดธนโชคหวยก็
บอกหรือยังว่าผู้โกหกเนี่ยอาจติดคุกได้นะ อย่าขู่เด็กสิครับ
อันนี้ชอบนั้นไงอันนี้วุ้นไงเออก่อน
ป้องกันสิ่ง
นี่ เออหนูฮาลาดินาตะกิเออแต่ไม่คิดเจ้าไปแล้วเพลงแรกใจแอนเป็น BM เลข 31 5โซ่หวยก็
ศาลครับ เด็กคนนี้ ก่อกวนเวลา มาตลอดเวลาครับ แค่จะขอแนะนำว่าให้ผู้ปกครองนำตัวเด็กออกจากห้องจนกว่าจะเสร็จสิ้นการพิจารณาครับ
คุรุโซมาซามิหน้าตาเหมือนกอบอยู่หมู่10อารุณีวิภาดาชิชโนยามาทำแบบนี้อาทิตยาทำเหมือนนากิสะใคร
ศาลครับ ผมขอเปิด เป็นพยานคดีนี้นะครับ
นากิสะร้องไห้คุโรเซเซตายเสียชีวิตนากิสะร้องไห้เห็นมีดไปแล้ว นากิสะพาเป็นไอ้สายว่า อันนี้มันมิตี้นากิสะพาเป็นอัดขนาดผ่านเรื่องนี้วิภาดาตัวยอดบอลนากิสะน้องหมูย่าอารุณีนันทิวา มันจะมีภาพเป็นธันวาเดียวนะ25จริงนะ ยี่เจ็ดวินาทีไม่ได้ เด็กหมายสามี27 พฤษภาคม มีมีกับปาเปา
วันวิหวา
อันนี้อะไรมาไง
ว่าเธออยากอยู่กับคุณน้า
พอทุกคนกลัวใจแอนร้องเพลงทำแบบนี้ไม่น่ารักเลยทำกับวุฒิวัฒน์ส้มเหมือนกับ BM เลสไอนะคะโซ่เหมือนก็
กรุณาอยู่ในความสงบ
มี BM มีเวฟ อันนี้วูฟนี่ที่ไหน อันนี้ว่าได้ว่าไง
ศาลอนุญาต
2.59 วินาทีเด็กว่าได้ตกเด็กวิ่งเสียใจนี่ว่านี่ก็ยังไม่เล่า แม่ประยงตายอันนี้ยิงมุกง่ายหมูย่าเดี๋ยวโดนแม่ตารุ่งรัตตีแม่ตารุ่งรัตเป็นนางมันร้ายสายแม่ประยงอันนี้เหมือนเซนิมุเซโมย่า น้องละออเป็นยิงละมากไง
ที่ต้องคุยจะอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป
2.59
ที่มีผู้คน
เป็นที่หนูไม่มาช่วยแล้ว ช่วยพวกพี่ด้วย
ผู้หญิงพูดนะคะคุณป้าบังคับไม่ให้วันวิหวาพูดหนูรู้หรือเปล่าว่าคุณป้าที่พูดถึงคือคุณป้า
มิกกี้อัดวิดีโอ
รู้ครับ
Educate of Landside เวทิตาขวัญกมลขอไพศาล แม็กซ์พิมราวีพฤกษ์ศักดิ์ศรี27 มิถุนายนกับ 3 พฤษภาคมนิทานช่วงนี้สงสารชัยวมนามิดาคุณภัทรพลอยู่หมู่ 10
ด้วยครับ
ดูพอน่าจะมีนิสัยเหมือนกับเป็นไอซ์เขาถูกทำร้ายเอิร์ธอันนี้มีนี่ว่าการพรมเทียนไปแล้ว
ช่วยจับคุณป้าใจดำ
แม่เป็นนุ่มโมย่าอันนี้เสียพารนาคเกิด 25 พฤศจิกายน
มากมาย จะมีบ้างไหมสักคนที่มองมาหาฉันคลายโลกข้างในมีแค่อยู่ฉันคนเดียวที่ต้องคุยจะอยู่ด้วยกันนับวันจากนี้ไป
นี่ BM นี่เวฟ
ในเมืองเล็กๆที่มีผู้คน
เมมิขวัญข้าวปูจาวิภรัตน์
เมื่อวันวิหวาเคยบอกคนอื่นๆอีกหรือเปล่านอกจากคุณ
เมมิสุริชากรอยู่สุขปูจานิพิชานิไทยสงฆ์ เมมิ ขวัญข้าว ปูจ๋า วิภารัตน์ เมมิกับปูจ๋าที่วันมาที่เวลาสิงอาจอันนี้สุริชากรอันนี้มิพิชาไง เมมิกิวีปูจ๋าภูมิน
ป้าจริกรพูดกับหนูอย่างนั้นจริงๆหรือเปล่าคะ
เมมิแป้งกรรัตน์วเวสวัสดิ์ปูจ๋าหยวนภัสวาวัชรีวนายุทธยา ป้าป๋าแพนด้านี่เด่นชัยแซ่จ๋า เมมิ7 ตุลาคมปูจ๋า20 กรกฎาคม เมมิขวัญข้าปูจ๋าวิภรัตน์เมมิพระเป็นกรณวเวสวัสดิ์ปูจ๋าพระเป็นนภัสวาวัชรีวนายุทธยา มาเรียไมเออร์เป็นเปียพนาวาศิวราชกุล รถบัสภคพลเป็นนงลักษณ์ฤทธิ์เรือง
เจ้าจะไว้ว่าทำเวลาที่เธอ
ยังเอาร้องเพลงกับมอส
ลุก
กับเสียง
ค่อยๆพูดหนูอยู่ในความคุ้มครองของศาลไม่มีใครทำร้ายหนูได้วันวิวาห์
กลัว
ไลล่าเย็นนี้กินไข่ดาว ป๊อบเย็นนี้กินไข่เจียว BBM นิเวฟ เอดิวเคส พัชราแวงวันเป็นหญิงผิวอ่อนไซย่างฟีบัสได้หมายได้หมายมึงตียางอีวะ ผู้ชายกับผู้หญิงน้องจะมานี่ก็ไม่ตัวไง ทำหมาอันต่อกันนั่นเทียจบไปแล้ว
ให้ตายครับพี่พูด
แม่ตีลูกห้ามตีน้อง พี่สาวรังแกน้อง พี่สาวพ่อเป็นหยงนภัสวะวัชรีวรรณยุทธยา อันนี้ปูจ๋าแกะของขวัญอยากได้ตุ๊กตาบาร์บี้อีเดอะพิงชูส ปูจ๋าดีใจมาก อยากเป็นนางรับเป็นแม่วันทยาภูมินินไทยสงฆ์ พี่สาว20 กรกฎาคมของนี่หยงนภัสวรรณหน้าเหมือนกับวิภาระสิงห์อาจ เด็กจิ๋วน้องพรีมันเป็นไอ้ก้าวเมมิสุริชากรปูจ๋ามีพิชานี่ของข้านิวิภาระสิงห์อาจ เด็กจิ๋วที่ตาพาแบมต่างหาก29 ธันวาคมอันนี้ยุ้ยบุษบงทองอ่อน
ไม่ใช่คำพูดของคุกกี้หรอกที่ใส่ร้ายคุณ แต่เป็นการกระทำของคุณต่างหาก ที่เปิดเผยทุกอย่าง ว่าตอนนี้ศาลทำให้ข้อมูลที่ดีแล้ว ว่าใครกันแน่ คุณจะเป็นผู้ปกครองของคุกกี้
เคล่าเป็น9
มันยิ่งกว่าตกนรกซะอีก คุณเลี้ยงหลานผมแย่กว่าเลี้ยงสัตว์ที่บ้าน สิ่งที่คุณทำกับแกไป คุณรู้ดีอยู่แก่ใจ ไม่ต้องมาเปิดเผยที่อับอายแบบนี้
มิมี่กับป้าป้าพระเจ้าที่เป็นคล้ายๆกับวิทยาสิงห์อาจ
เป็นคนเนี่ยคุณเป็นไม่ได้เลย
เมสเซนเจอร์ เฮลโลเคนโกเอมี่เฮลโลเคนโกไมเคิลนี่ก็นี่ทีมไง
สวัสดีค่ะเด็กผู้หญิง
BBM อันนี้ธนโชคไงหวยก้าเฮียโลหวยก้า
ร้องเพลงไปท่องทะเลชนนิงตี้พิงกี้มิมี่แบมแบม ทำแบบนี้
ติดโบ มิตตี้รักพี่เอ็มที่สุดในโลกนี่เวนนี่ที่นายไงวันจากโชติการคุณซัก44 ธันวาคม อันนี้หมายโกอรัชมัยเทระลักษ์
นี่สุริยานี่เสาร์นี่จ้าจ๋ากำลังทำอะไร มันมีคนเข้ามานี่คนที่ล่างหน้าแต่นางอยากได้ตอนอยู่หมู่10เปียก เป็นเด็กผู้หญิงผู้น่ารัก เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์ด้วยกัน
มิมี่กับป้าปานี่ฮะนี่ละไง
อิสระยุวิเดชนี่ว่าสักคนที่เลยกัน
อันนี้พัชรพจน์สจ๋าวนี่คิดไง
เล่นสไล
อันนี้ฟ้าอยู่หมู่ก้าวไปแล้ว
เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง เด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์เก่ง เด็กผู้ชายไม่น่ารัก เด็กผู้ชายก็จะกลายเป็นนางมารร้ายแล้ว
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและปลาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและปลาโลนี่
มากิสะเป็นมอยังไง
ไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
สนุกสนานกับการเล่น Fun the Wonder of My Heart สนุกสนานเธอ enjoy มากๆ เธอตกใจแทบ
เอนจอยมากๆ
สาวรพะอาน้ำยิ่งเศร้าใบหน้าของสา
อาเจียกาซานิสุชาดีนิสาวานี
รับโทรศัพท์นี่ใครโทรมาทำแบบนี้ได้แล้วอะไร
อาเจียเกิดเมื่อวันที่ 21 มกราคม อาซาเกิดเมื่อวันที่ 22 พฤศจิกายน
อิงจิตราพรเอิร์ธเป็นเวฟ
โอเด้เพื่อนเอ๋ยคือดังเพลงมันต้องใส่
ไททาน่าเป็นธนโชค
ไวโอเลตเป็นสุชานี
ผมโรคจิตนะคะ เรื่อง คุกกี้ นาดาต้องขอโทษนะคะ นาดาเลือกเข้าข้างคนผิด
ลีนายานามาเป็นพารัน
นาดาเสียใจจริงๆ
โอโคสเวลลีนายาคอสอัพเบบี้เฟสอาโตโตเอบีซีดราม่า
คุณดาคะ นาดาจะเข้าใจผิดหมายถึงพวกเราทุกคนนั่นแหละค่ะ
อันนี้พาราสิงอ่านแล้ว
ถ้านาดาใส่ใจทางบ้านของ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและปลาโลนี่
เตรียมพร้อมจะยังไง
คุณแม่ก็ คงไม่
นี่ไม่ตายยังไง
แต่ไม่ เคลียร์กันได้ชัวร์ๆคน
เตรียมพร้อมจะยังไง นี่ฟ้านี่ว่ายังไง
โอเคไหม
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่
อันนี้นะ
ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
สำหรับ ไรเบิร์ดไทย นี่นะ
ไม่รู้รอบบ้าน
อยู่นี่ วันนี้ไม่มีไหน
เราจะทำตามสัญญา
สารภาพเป็นอัดลูกนี้นันทิวาส
ช้าเวลา ไม่
มิตรที่เป่าน้องทำบุญเชอยูบุยบ้งทองอ่อน
เรา จะคืน
ต้องมาเป็น ระดามคงช่วยแม่ได้
อันนี้ต้องไม่ได้อันนี้ติดตามความได้ยาก อันนี้สมภาษาไง นี่ตายาแซ่เติม เดี๋ยวนี้ทักษะออนกิติสิริโรจน์ อันนี้ทักษะออนกิติสิริโรจน์ อันนี้ทักษะออนกิติสิริโรจน์ กิติเสียงเบาแล้วนะ พี่กิติพูด อันนี้ทักษะออนกิติสิริโรจน์ พูดเบาๆ ต่อไปนี้มิตตี้จะไม่เสียงดังอีกแล้ว พูดเบาๆนะ อันนี้ทักษะออนกิติสิริโรจน์ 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 นี่วอร์นิ่ง
อันนี้ยิงคิมไง เอานี่คือทำอะไร อันนี้ทำอะไรไง
20 นาทีพอแทรกย่างไปแล้ว
บ้างเลยนะ นี่หญิงฟูมันทำอะไร
เธอกรอกน้ำ อันนี้ไง ไวโอเลตเป็นสูตรชาดีทำแบบนี้เหมือนกิสแกริบาโล อันนี้อะไร ไวโอเลต อันนี้น้ำแล้ว อันนี้มีพลังไง ลีนายานมาเป็นวิพลัน โอกัสเวลลีนายานเฮิร์ตอะเบบี้เฟสอัพโหลดโดย MBC Drama อันนี้ ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้กอล์ฟแล้ว อันนี้หญิงวิภาราสิงห์อ่านแล้ว อันนี้ไม่ได้ อันนี้หญิง เดี๋ยวเถอะ
ถ้าวันนี้ไม่ได้มาเล่นหนูนะ ความจริงทุกอย่างก็คงไม่ได้ปรากฏ
โอเค มินนี่อยากจะจ้อง มินนี่จะเอาแบทแบสมารูเหมือนคุณโคชิโร่ไปแล้ว
เบาๆเธอนั้นทำเอาฉันสั่นไปถึงหัวใจ
ตอนร้องเพลงเหรอ
ฉันดวงใจไหวหวั่นล่องลอยแสนไกล
มีคาสุ
You gonna smash that
คุณมีเมื่อไหร่
ผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
บางทีใจจะยอม
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์
คุณพูดอะไรอ่ะ
บางวันที่ไม่เจอทำให้เธอต้องเงียบเหงาบ่อย
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไล
ไม่ เคยจะไปหาใคร
เดอร์นี่ยากจัง เด็กผู้ชายกับเด็ก
ที่อย่าไปคิด
เด็กผู้ชายกับเด็กผู้หญิงเล่นสไลเดอร์นี่ยากจัง เด็กผู้ชายไม่น่ารักเด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายเล่นสไลเดอร์ไม่เก่ง
ไม่ได้ขอตั้งใจ หามันด้วยตัวเองก็ทำให้แลภูมิใจแรงกูเปิดทุกทีนะให้มันเกิดลงไว้คอยมาวัดกับกูวันที่ไม่มีตั้งใจ Yeah, you know me, yeah, you know me.
เด็กผู้ชายมันไม่น่ารัก ผีสไลเดอร์เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายเป็นสิงโต เด็กผู้ชายเป็นสอนชัย
ไม่ต้องเป็น
สาวรา
อยาก
ไปหน้าของสายยิ้มซ่า ฉัน ฉันเข้าใจว่าพวกคุณอยู่วงศึกษาอยู่ที่โรงเรียนบ้านบางข้ามเปียกถูกต้องมินนี่นะจ๊ะมินนี่ชนะมินนี่แกะสิบห้าอยากเป็น AKEE ตัวสีส้ม แบสมารูนั้นมันเราเป็นสอนชัยไง รถปันปัน39ให้สกลรัก เด็กผู้ชายไม่น่ารัก
ถ้าชนะเป็นภัย
เด็กผู้หญิงน่ารัก เด็กผู้ชายทำให้เป็นเด็กผู้ชายเป็นโดรา โดรา
เอาอันนี้สุภาษาไง
โดรา
อันนี้วิภาราไง
เด็กผู้ชายที่หล่อหล่อนี่
สีไผ่ อันนี้ของจัสตินว่าเจสีสแกลลี่ฟออัพ เดี๋ยวนี้อีกคนชนะ
ตื่นเช้าสดใสวันใหม่ หัวเงี้ยทำไม ลุกขึ้นมาแปรงฟัน อาบน้ำกันให้สะอาด ยาสีฟัน ถูสบู่ทุกวัน ดาดาดี เธอนี่สะอาดจัง ทุกเช้าสดใสวันใหม่ รีบกันเร็วไว รีบไปโรงเรียน ตกเย็นเราก็พักเรียน ตกเย็นเราก็พักเรียน การบ้านอ่านเขียนขยันเรียนทุกวัน เสร็จแล้วอย่าลืมนะจ๊ะ เสร็จแล้วอย่าลืมนะจ๊ะ
นี่หมายความว่า
อาบน้ำสะอาดอีกที
คุณภาวนาถึงท่านประธาน ถ้าเราเบอร์เป็นที่หลีก
อาบน้ำสะอาดอีกที
ก็น่าจะเป็นไปได้
ดาดาดีดีเธอนี่สะอาดจัง ดาดาดี
ของคุณพ่อ
เธอนี่สะอาดจัง
คุณแม่ท่านจากไปแล้ว แสดงว่าท่านทราบนะคะว่ามีทนายสุทินใช้จัดการให้ท่านเป็นพระเรื่อง
อะไรก็เกิดขึ้นได้ครับ เพียงเมื่อ2 อาทิตย์ก่อนท่านก็ยังพูดคุยกับผมอยู่ ก็คุณพ่อก็ยังไม่
ของ
ไม่น่าจะเป็น
เรื่องอะไร
อยากรู้
บ้านของเธอสะอาดหรือยัง
ขอตัวก่อนนะครับ
เธอ
อุบัติเหตุของพ่อผม
เลอะ
ก็เป็นฝีมือของคุณทวีกรด้วย
เธออยู่ไหน
พ่อ
บ้านของ
คุณพ่อผมเสียชีวิตเพราะอุบัติเหตุ หลังจากที่คุณพ่อผมเสียชีวิต
โอ้โห โอ้โหโอ้โห
ผมว่ามีอะไรไม่ถูกต้องกับครอบครัว
บ้านสะอาดเพราะ
ถ้าคุณภาวะต้องการความช่วยเหลือ
กวาดทุกวัน
บอกผมได้เลยนะครับผมยินดี
เล่นเสร็จแล้วกวาด
ขอบคุณครับ
เล่นเสร็จ
ถ้าเป็นอย่างนั้นจริงๆผมไม่ปล่อยให้คุณพ่อผมตายอีกแน่
โอ้โห โอ้โหโอ้ เธอนี่เก่งจัง เล่นเสร็จแล้วกวาด เล่นเสร็จแล้วกวาด
คดีนี้เป็น
โอ้โหโอ้โห
ผมอยาก
เธอนี่เก่งจัง
ไม่คิดอยากร่วมงาน ที่ผม วันที่เปิด เธอต้องเป็นเจ้าเข้าอยู่ แล้ว ทีนี้ถ้าคุณภาวนาใจอยู่ มีหวังโดนบีบคอตายอยู่ในนั้น
Crack 'em open and dig into the surprise toy treasure.
ฉันบอกว่าเธอชอบเรียนฉันชอบเรียนเธอชอบเล่นเย็บผ้าเป็น เธอเล่นฟุตบอล
ผมเองก็อยากรู้
ไม่เก่งแต่เราเป็นเพื่อนฉันก็เก่งเธอก็เก่งเราที่เราเล่น เราเป็นเพื่อนกัน
อยากให้โลกนี้มีสี แอนไม่น่ารักเลย ทำเหมือนสีโตเกียว
ป้าจะ
ทองขาวดำ
เหนื่อย
เธอชอบเขียนฉันชอบเรียนเธอชอบเล่นฉันเล่นเป็น
ขอดู
เธอเล่นฟุตบอล เราไม่เหมือนกันแต่เราเป็นเพื่อนฉันก็เก่งเธอก็เก่งเราเรียนเราเล่น เราเป็นเพื่อนกัน เราเป็นเพื่อน
พี่นาย
ตำรวจเขาต้องรื้อคดีคุณภาวนาขึ้นมาใหม่ ถึงเวลาที่เราต้องพูดความจริง
สวยและน่ารัก
คุณทำหรือเปล่า
พูดว่าบ้า ถ้าหนูไม่ทำงานนะคะ จะมาหาเรื่องใส่ความเขาบ้า
คือ คุณต้องพูดความจริงกับเขา ผมถึงจะช่วยคุณได้